ปล่อยปลาดุกนะครับ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ให้กับ นะครับแฟนรายการทุกท่านที่ให้การสนับสนุนนะครับที่ให้ตังมาซื้อปลาปล่อยนะครับ ขอบคุณคุณป้ายุพินขอบคุณคุณป้าต่อยแล้วก็หลายๆท่านเลยนะครับ อาจจะเอ่ยนามไม่หมดนะครับแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับ คุณแม่ชมชื่นคุณยาราชนะครับ นายเสยโคตรหานาม นายอ่อนคุณยาราชนางเมื่อคุณยาราชและญาติพี่น้องทุกๆคนขอได้รับส่วนบุญส่วนกุศลในครั้งนี้รวมถึงกับองค์ปู่พญานาคปู่อือลือ แห่งบึงโขงหลงแล้วก็ ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา แห่งคำชะโนด แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับ พญานาคบริวารพญานาคทุกพระองค์ครับ ทุกๆคนจงได้รับ บุญกุศลในครั้งนี้ด้วยเถิดสาธุสาธุ มีตายไหมเนี่ย มีตายไหมลูก ตายไหมเนี่ย โชคดีนะ โชคดีมีอิสระ แคล้วคลาดปลอดภัย ปรับตัวกัน ไปแล้ว จุ๊ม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 โชคดี จุ๊มไม่เหล่าอ๋อ